การย้ายเมืองหลวงเพื่อสร้างพระราชวังต้องห้าม จักรพรรดิหย่งเล่อได้มีดำริในการย้ายเมืองหลวงไปอยู่ที่เป๋ยผิง อันเป็นฐานที่มั่นของพระองค์ด้วยเหตุผลว่าต้องการป้องกันการรุกรานจากชนกลุ่มน้อยทางเหนือ โดยได้ทำการอพยพคนมากมายหลายแสนคนจากเมืองน่านกิ่งมณฑลซานซี แล้วก็มณฑลเจ้อเจียง แบ่งเป็น 5 สายเข้ามายังเมืองปักกิ่ง พร้อมกับการหาแรงงานเพื่อสร้างพระราชวังที่ประทับขององค์จักรพรรดิในเมืองหลวง ซึ่งที่นี่ก็คือหลายๆคนมักจะรู้จักในนามว่าพระราชวังต้องห้าม ในการเกณฑ์คน 100,000 คนพร้อมกับช่างฝีมือหลายพันคน การก่อสร้างพระราชวังต้องห้ามนี้กินระยะเวลานานถึง 15 ปี พระองค์ให้ความสำคัญกับการก่อสร้างพระราชวังต้องห้ามแห่งนี้เป็นอย่างมาก โดยได้เสด็จมาตรวจตราการก่อสร้าง